จ้าเอ๋ วันนี้นะคะบอกเลยออกรถ 5 บาทผ่อนเดือนละ 1 บาทนานถึง 6 เดือนเต็ม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องดาวและเจ้า Toyota Corona Altis 1.8e คันนี้นะคะ บอกเลยนะว่ารถกับคนจะสวยพอๆกันนะคะ มาน้องดาวอยากจะนำเสนอคันนี้เต็มทีแล้วนะคะ มาขยับมาดูใกล้ๆค่ะตากล้องค่ะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยทุกรุ่นอายุกันเลยไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นคนมีอายุวัยทำงานนะคะ ขับคันนี้ไปน้องดาวบอกเลยโคตรหล่อโคตรจะเท่โคตรแบบว่าโฉบเฉี่ยวเปรี้ยวซ่านะคะเพราะว่าดีไซน์การออกแบบคันนี้นะ บอกเลยว่าดูหรูดูไฮโซมากๆเลย ขยับมาดูใกล้ๆกันก่อนเลยค่ะสำหรับคันนี้นะกระจังหน้าของเขานะคะ เห็นไหมบอกแล้วว่าออกแบบมาสวยมากๆเลย โครเมียม 3 ชั้นแบบนี้ใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ 3 ห่วง toyota แบบนี้นะจ๊ะและที่สำคัญนะคะ ตาไฟคันนี้นะ แบบว่าดูเรียวๆ สวยๆอะเนาะก็แบบว่าเป็นตาไฟ multi reflector นะคะ และที่สำคัญรมดำมาให้ด้วยเนาะสีของคันนี้นะคะ บอกเลยนะว่าได้สีเทาค่ะ สีเทาก็เข้ากับทุกโฉลกเข้ากับทุกยุคทุกสมัยมากๆเลยนะคะสำหรับสีเทา และที่สำคัญค่ะ ขยับมาดูกันต่อค่ะสำหรับล้อคันนี้นะคะบอกเลยว่าล้อคันนี้นะคะเป็นแม็กอลอยเนาะส่งตรงจาก toyota เลยแม็กอลอยเดิมๆเลยนะคะ และที่สำคัญยางยังใช้งานกันอีกยาวๆ ดอกยางยังเหลือๆจะบอกเลยนะว่าคันนี้พร้อมใช้งานค่ะพี่ๆค่ะ ขยับมาดูกันอีกนิดนึงเนาะสำหรับกระจกมองข้างของคันนี้นะคะ บอกเลยนะว่ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ เพิ่มการมองเห็นเพิ่มความชัดเจนในการเดินทางในการมองเห็นมากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะคันนี้ติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันนะจ๊ะติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันนะคะ พี่ๆค่ะ และที่สำคัญนะคะนี่ กล้องเห็นหรือเปล่า <laughs> นี่นะคะ อันนี้ก็เป็น มือเปิดประตูเนาะก็เป็นสีเดียวกับตัวรถกันเลยค่ะ ย้ำกันอีกครั้งคันนี้สวยๆแบบนี้ออกรถ 5 บาทผ่อนเดือนละ 1 บาทนานถึง 6 เดือนเต็มอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปชมด้านหลังกันต่อนะจ๊ะ บอกเลยคันนี้นะคะ ได้เป็นเก๋ง 4 ประตูขนาดกลางนะคะ ก็เป็นเครื่อง 1.8 เนาะได้ขนาดกลางนะคะ เห็นไหม ด้านในนะคะ ใส่ของได้เยอะมาก ใส่กระเป๋าสัมภาระได้ 1 2 3 4 ใบเลยล่ะ เห็นไหม กว้างมากนะจ๊ะพี่ๆค่ะ กว้างมากๆเลยนี่ล้ออะไรยางอะไรนะคะ พร้อมใช้งานนะจ๊ะแม่ลงแม่แรงมีอยู่ครบเลยนะคะ นี่คันนี้นะคะ บอกแล้วว่าได้เป็นเก๋ง4 ประตูนะ แต่ว่าไม่ได้แคบนะคะ ก็คือใส่ของได้กว้างมากๆนะจ๊ะ ขยับมาดูกันต่อค่ะสำหรับคอนโซลภายในของคันนี้นะคะ บอกเลยนะว่าสวยหรูค่ะ ก็มันเป็นอัลติสอะเนาะมันก็ต้องสวยหรูอยู่แล้วนะคะนี่บอกเลย control ภายในนี่เป็นแบบว่า3สีกันเลยนี่ เห็นไหมได้เบาะผ้ากำมะหยี่สีเบจแบบนี้นะคะ เข้ากับสรีระของเราแบบนี้ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีแน่นอนจ้ะพวงมาลัยของเขาก็เป็นพวงมาลัย multifunction เนาะรับซ้ายวางซ้ายเปลี่ยนเพลงเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่พวงมาลัยกันเลยค่ะ และที่สำคัญนั้นเลขไมล์คันนี้น้อยมากๆเลยนะจ๊ะเลขไมล์อยู่ที่ 89,116 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะนี้บอกเลยนะว่าเป็นอันติสอยู่แล้วก็ต้องแบบสวยหรูอยู่แล้วทั้งนอกทั้งในสวยหรูมากๆกันเลยนะคะนี่เห็นไหมพอน้องดาวนั่งก็แบบดูเป็นไฮโซเป็นคุณนายอะไรประมาณนี้นะคะ ก็แบบ พูดแล้วก็ คิดว่าตัวเองสวยอะไรประมาณนี้ไปขยับไปดูกันต่อค่ะที่ห้องเครื่องของคันนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่า คันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะดูโอ VVTi ดูโดวาซาดูโอ VVTi เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูห้องเครื่องกันต่อค่ะ บอกเลยนะว่าห้องเครื่องกริบมากๆค่ะ คานเอยน็อตเอยนะคะ ไม่มีการถอดไม่มีการแกะใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะนี่ของเหลวในเครื่องนะคะของเรานะดูแลให้หมดนะคะ หรือว่าจะเป็นไส้กรองอากาศเราก็ดูแลให้หมดแล้วนะจ๊ะย้ำกันอีกทีนะคะสำหรับคันนี้นะออกรถ 5 บาทผ่อนเดือนละ 1 บาทนานถึง 6 เดือนเต็มนี่ Toyota Corona Altis 1.8e คันนี้นะคะ บอกเลยได้ไปคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มนะจ๊ะคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มนะคะ เห็นไหม ห้องสภาพห้องเครื่องเดิมมาก เดิมเลยล่ะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้ได้ไปคุ้มจ้ะคุ้มมากๆน้องดาวอยากขายคันนี้มากเพราะว่าได้ไปก็ต้องคุ้มมากแน่ๆเลยนะคะย้ำกันอีกครั้งเนาะออกรถ 5 บาทผ่อนเดือนละ 1 บาทนานถึง 6 เดือนค่ะ สนใจคันนี้จองมากับน้องดาวเดี๋ยวนี้เลยนะคะเพราะว่ามีคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะ 0834235649 ค่ะย้ำกันอีกครั้งออกรถ 5 บาทผ่อนเดือนละ 1 บาทนานถึง 6 เดือนเต็มมีคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ จองมากอบน้องดาวเลย รีบจองมาเลยนะคะ 0834235649 ค่ะ แล้ววันนี้นะน้องดาวก็จะขอตัวลาไปแล้ว อย่าลืมพี่ๆทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้น้องดาวและทีมงานด้วยนะคะ แล้วก็ฝากพี่ๆทุกท่านเนาะกดติดตามน้องดาวเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ โปรโมชั่นออกรถ 5 บาทนะคะ เดี๋ยวน้องดาวจะมานำเสนอให้ก่อนใครเลย และสำหรับวันนี้นะคะ น้องดาวก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ใกล้เกิน อิจฉากบขนาดฝนตกยังมีคนไปหา รถยนต์ใช้ไปจับกบกันเถอะพวกเรา